นี่อย่างออมสุชาครับล่าสุดเนี่ยเธอก็ได้โกอินเตอร์เต็มตัวแล้วนะครับเล่นหนังจีนฮะ หลังจากที่เคยเหินฟ้าไปจัดงานแฟนมีตติ้งให้แฟนคลับแดนมังกรได้กรี๊ดกราดกันอย่างเดียวนะครับล่าสุดนางเอกไซส์มินิออมสุชาก็ได้โกอินเตอร์เต็มตัวแล้วครับโดยผลงานโกอินเตอร์เต็มตัวของเธอนะฮะเป็นภาพยนตร์จีนซึ่งจะเปิดกล้องถ่ายทำในเดือนมิถุนายนนี้แล้วครับแล้วก็จะยกกองไปปักหลักถ่ายทำที่ประเทศมาเลเซียนาน1เดือนเต็มซึ่งสิ่งที่สาวออมกังวลนะฮะก็หนีไม่พ้นเรื่องภาษาจีนที่ยังไม่คล่องแคล่วสักเท่าไหร่ครับแต่สาวออมเธอก็บอกนะฮะว่าจะพยายามฝึกฝนให้มากที่สุดเพราะมีโอกาสได้อยู่ท่ามกลางคนจีนตลอด1เดือนทั้งทีก็จะฝึกพูดฝึกคุยกับพวกเขาให้มากที่สุดครับ
พยายามพูดภาษาจีนเยอะๆ คือออมไปออมจะพยายามบอกว่าเฮ้ยอย่าพูดภาษาไทยกับออมนะ แบบพูดภาษาจีนกับออม ถ้าเกิดออมไม่รู้ออมจะถาม เริ่มรู้เรื่องมากขึ้น ถ้าเทียบกับแต่ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ dialogue ที่เราต้องพูดอะไรเงี้ยออมก็จะให้ล่ามอัดเสียงแล้วออมก็จะนอนฟังว่าออมต้องพูดว่าอะไรประโยคแรกประโยคที่สองทั้งเล่มอ่ะก็นอนฟังนอนฟังไปเรื่อยๆ
เครียดมั้งไหมแบบต้องเตรียมตัวขนาด
จริงๆไม่เครียดหรอกออมคิดว่าทุกอย่างมัน flexible ได้คือถ้าเราอาจจะยังพูดไม่ได้ในครั้งแรก ครั้งที่สองครั้งที่สามอะไรไงเราต้องพูดได้อะ
นอกจากเรื่องของภาษาแล้วนะครับสาวออมก็บอกว่าเตรียมตัวพร้อมเลยนะฮะเรื่องอื่นไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้เรื่องอาหารการกินนะฮะก็บอกแฟนคลับว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะว่าเธอเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายครับ